สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับผมมิสเตอร์ทันนะครับวันนี้เราจะมาชมการแข่งขันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกับ เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับ ระหว่างผีแดงจะปะทะกับต่างดาวนะครับนัดหยุดโลกนะครับคู่นี้ให้ผู้ชมนั่งรับชมนะครับ เป็นนัดที่สนุกมากๆครับเดี๋ยวเราจะไปดูการจัดตัวของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาในระบบ สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับผู้รักษาประตูเป็น เด เค อาร์ ครับแบ็กซ้ายลุคชอนะครับแบ็กขวาเป็นวานบิซาก้านะครับและส่วนเซนเตอร์นะครับจะเป็นแม็กควายครับยืนคู่กับลินเดเลิฟนะครับมิดฟิลด์ตัวรับสองคนนะครับจะเป็นมาติดยืนคู่กับพอลป็อกบาแล้วส่วนมิดฟิลด์ตัวตัวรุกนะครับบรูโน่ฟานเดสนะครับฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นมาซิยาวนะครับส่วนฝั่งขวาจะเป็นรัดฟอร์ดนะท่านผู้ชม ซึ่งแล้วส่วนหน้าเป้านี่ก็จะเป็นดาวรุ่งอนาคตไกลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคือกรีนวูดนะครับเมสันกรีนวูดนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปดูการจัดตัวของ เอฟ ซี ครับบาร์เซโลนานะท่านผู้ชมผู้รักษาประตูเป็นสไตรเกนนะครับส่วนแบ็กซ้ายเป็นจอห์นนี่บาร์นะครับแบ็กขวาเป็นโรเบโตนะครับส่วนเซนเตอร์สองคนนะครับจะเป็นลองเล่ยืนคู่กับปิเก้นะครับมิดฟิลด์ตัวรับนะครับจะเป็นพุตเกตนะครับแล้วส่วนมิดฟิลด์ตัวกลางสองคนนะครับจะเป็นลาคิติกยืนคู่กับอาตูโรวีดาวนะครับแล้วส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นกิตมันนะครับ ฝั่งขวานะครับจะเป็นเมสซี่แล้วส่วนหน้าเป้านะครับ จะเป็นลุยส์ซัวเรสนะครับกองหน้า ตัวความหวังของบาร์เซโลนานะท่านผู้ชมซึ่งคู่นี้นี่ผมต้องให้ผู้ชมต้องรับชมรับฟังนะครับ สนุกแล้วเร้าใจน่าดูครับสมกับเป็นนัดหยุดโลกนะครับก็จะเป็น เหมือนเอาแมนยูมาเทียบชั้นนะครับเพราะว่าแมนยูเพิ่งได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับจบที่สามในพรีเมียร์ลีกที่เพิ่งจบไปนะท่านผู้ชมโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปชมเกมกันนะครับเกมครึ่งแรกกำลังจะเริ่มนะครับระหว่างแมนยูกับบาร์ซ่านะครับแต่ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมให้ผู้ชมนะครับกด subscribe ให้ผมนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในการชมคลิปต่อไปนะครับโอเคครับเริ่มเกมนะครับบอลยังอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมบรูโน่ครับผมให้รัดฟอร์ดให้กินวูดมาติดลองเล่ครับลูกนี้แล้วยังไงครับ จอห์นนี่บาร์ได้มาที่ลาคิติกครับแล้วเหมือนฝั่งของ เอฟบาร์เซโลนานะครับในจัดการจัดแผนที่เราได้ดูไปในการจัดตัวนะครับจะเป็นพุตเกตนะครับกองกลางตัวรับแต่เหมือนจะส่งอาตูลงมาครับท่านผู้ชมแล้วจังหวะนี้เมสซี่ยิงครับโอ้โหดีครับ เด เค อาร์ เซฟไปได้ครับแล้วบอลอยู่ที่แมนยูครับพอป็อกบาลูกนี้ ป็อกบาครับส่งให้กินวูดครับกินวูดไหลให้บูโน่ฟานเดสและติดปิเก้ครับปิเก้ให้ลากิติกแล้วลากิติกก็ไปเสียบอลให้กินวูดแล้วลูกนี้กินวูดแทงเลยครับท่านผู้ชม บูโน่ฟาร์นันเดสเอายังไงบูโน่ยิงลูกนี้ หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โหแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับท่านผู้ชม ขึ้นนำบาร์เซโลนาไปแล้วครับดูครับนี่วันนี้มาในชุดคลาสสิกเนี่ยนะครับน่าจะเป็นปี สองพันแปด หรือ สองพันเจ็ด นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับท่านผู้ชม ดูครับโอ้โหต้องชมกินวูดนะครับเอาไว้แล้วก็ส่งบูโน่ครับแล้วเหมือนจังหวะนี้เหมือนปีเก้ครับจะไปหยุดชะงักหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องไปดูภาพช้าครับนี่ครับจังหวะกินวูดแทงมานะท่านผู้ชมแล้วเหมือนปีเก้นะครับจะไปหยุดหนึ่งจังหวะนะครับแล้วทำให้จังหวะเสียทำให้ตามบูโน่ฟานเดสไม่ทันนะครับโอ้โหลูกนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับขึ้นนำบาร์เซโลนาไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ นี่บาร์เซโลนาเขี่ยบอลมาบอลที่อาตูครับอาตูแทงให้กิดมันลูกนี้กิดมันไหลให้เมสซี่ครับ เมสซี่คืนไปให้โรเบโต ตูโรวีดาวครับคืนที่อาตูแล้วลูกนี้วีดาวคืนไม่ดีครับกินวูดจะแทงให้มาร์ซิยาวก็ลึกไปหน่อยครับท่านผู้ชมบอลไปถึงปีเก้แล้วบอลกลับมาอยู่ที่ไตเก้นครับ เก้นให้จอห์นนี่อาบา จอห์นนี่อาบาให้ลากิติกมาครับลากิติกให้อาตูอาตูให้เดมเบเล่แล้วเหมือนจะเปลี่ยนด้วยนะครับ ตอนแรกหน้าเป้านะเราจะเห็นเป็นหลุยส์ซัวเรสนะครับเอากิดมันขยับมายืนเป็นหน้าเป้านะครับแล้วก็ส่งเดมเบเล่ลงมาแทนนะครับซัวเรสก็ยังไม่ได้ลงเป็นตัวจริงนะท่านผู้ชมแต่ลูกนี้มาติดจะเปิดให้มาซียาวครับ จังหวะนี้มีปิเก้ครับ มาสกัดไม่ได้แล้วบอลอยู่ที่อาตัว ให้มาที่กิดมันลูกนี้เหมือนกิดมันจะล้ำหน้าท่านผู้ชมโอ้โหน่าเสียดายจริงครับจังหวะนี้ ดูครับ เหมือนไม่ถึงเหมือนเท้าเดียวนะครับล้ำหน้าไปเท้าเดียวครับท่านผู้ชม แล้วบอลจะอยู่ที่แมนยูครับ แม็กควายครับ มาลูกนี้ให้แมนยู ที่ป็อกบาครับ วานบิซาก้าให้รัดฟอร์ดไปลูกนี้รัดฟอร์ดคืนไปให้ป็อกบา แล้วลูกนี้ป็อกบาไหลให้บูโน่แล้วกินวูดยิงลูกนี้สไตเก้นครับท่านผู้ชมโอ้โหต้องชมเลยครับลูกนี้จังหวะนี้ โอ้สไตเก้นครับเราแมนยูยังยังบุกต่อเนื่องนะครับมาให้บูโน่ฟานเดสแล้วไหลให้มาซิยาวยิงลูกนี้โอ้โหสไตเก้นบอกว่าเบาเกินไปนะครับลูกนี้สไตเก้นรับได้ครับท่านผู้ชมสไตเก้นครับไหลบอลยาวมาให้เมสซี่ครับเมสซี่ไหลมาให้ตูโรวีดาว ให้เมสซี่ไปทีแล้วให้กิดมันเล่นหนึ่งสองกิดมันบอลที่ตูโรวีดาวลูกนี้ให้เมสซี่มาลูกนี้ยังไงครับท่านผู้ชมเมสซี่จะไหลให้กิดมันอื้อหือเหมือนบอลมันจะผ่านไปนะครับแล้วไปติดขาของวานบิซาก้าครับดูครับท่านผู้ชมยังโชคดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนี่บอลแมนยูจะให้มาบูโน่ครับจะเปิดไปก็เปิดไม่ดีครับ บอลยังอยู่ที่บาร์เซโลนาครับตูโรวีดาวให้มาลูกนี้ก็ติดป็อกบาครับ กับที่กินวูดกินวูดจะให้รัดฟอร์ดลูกนี้จอห์นนี่บาดักได้แล้วไปอยู่ที่ปิเก้ปิเก้ไหลยาวมาให้เดมเบเล่ครับเดมเบเล่ให้กิดมันกิดมันพลิกลูกนี้ยังไงครับกิดมันพลิกหนึ่งสองแล้วยิงลูกนี้โอ้โหลูกผู้ชมโอ้โหตีไข่แตกเลยครับลูกนี้ แหมจังหวะนี้สวยจริงๆครับดูครับเดี๋ยวเราต้องไปดูภาพช้านะครับว่าเหมือนจังหวะจะหลบ หนีแม็กควายไม่ได้นะเหมือนลินเดเลิฟจะเข้ามานะผู้ชมเดี๋ยวเราลองไปดูภาพช้าครับ โอ้โหจังหวะแหมสุดยอดจริงครับดูครับ ดูครับหนีแม็กควายมาได้แล้วลินเดเลิฟเข้ามาแล้วหักเข้าในแล้วยิงด้วยขวาลูกนี้นะโอ้โหเท้าซ้ายแตะ นิดเดียวนะท่านผู้ชมดูครับเดมเบเล่ให้มาลูกนี้ครับเหมือนจะไม่มีอะไรแม็กควายครับเข้าพวดไปครับแล้วแตะซ้ายลูกนี้แล้วยิงด้วยขวาเลยแล้วบอลมันแรงนะท่านผู้ชม เด เค อาร์ ก็ ไม่ไหวแล้วครับโอ้โหลูกแรงขนาดนี้เอาละครับตอนนี้เกมสนุกครับบาร์เซโลนาครับตีตื้นขึ้นมาเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วท่านผู้ชม บอลยังอยู่ที่แมนยูครับมาร์ซิยาวจะเปิดให้รัดฟอร์ดลูกนี้มีลองเล่ครับมงสกัดมาให้สไตเกนครับ และลูกนี้ก็สไตเกนให้เดเมเล่มาแล้วลูกนี้บอลถึงอาตูครับอาตูให้แมสซี่มาแล้วกรีซมันตอนนี้บาร์ซ่าจะบุกต่อเนื่องนะท่านผู้ชมน่าจะจูนเกมติดแล้วนะครับสำหรับบาร์เซโลนานะครับ โอ้โหจังหวะนี้เหมือนกรีซมันจะแทงมาแล้วแรงไปนะครับท่านผู้ชม เอาละครับเหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับช่วงทดเวลาในครึ่งแรกนะท่านผู้ชม แล้วเริ่ม เด เค อาร์ ออกบอลมาให้แล้วแล้วจบครึ่งแรกเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหจังหวะนี้ แหม น่าเสียดายจริงครับท่านผู้ชม เราลองดูครับนี่ครับการครองบอลก็แมนยูสี่สิบสามนะครับแล้วส่วนบาร์ซ่าห้าสิบเจ็ดนะครับยิงก็เท่ากันครับเข้ากรอบก็เท่ากันคนละ สามครั้งนะครับท่านผู้ชมโอ้โหดูครับจังหวะ เราไปดูเกมครึ่งหลังกันเลยนะท่านผู้ชม ครับตอนนี้บาร์เซโลนาครับจะเป็นคนเคลียร์บอลแล้วครับ บอลไหลมาอยู่ที่ ไหลติดให้กรีซมันมาครับกรีซมันให้เมสซี่มาลูกนี้เมสซี่จะหลบลูกชอครับลูกชอดักได้แล้วส่งไปให้มาร์ซิยาลครับ มาร์ซิยาลให้บูโน่ฟาร์นันเดสไหลไปให้รัชฟอร์ดชิงกับกินบูธแม่ลองเล่ลูกนี้มาดักไว้ได้ครับแล้วบาร์ซ่าจะสวนกลับแล้วครับท่านผู้ชมกรีซมันไหลมาให้เมสซี่แล้วเมสซี่ให้กรีซมันลูกนี้ยังไงครับโอ้โหมีแบ็กไวครับเอาละครับตอนนี้เกม หนึ่งหนึ่ง ครับเริ่ม สนุกแล้วครับแล้วลูกนี้กินวูดครับจะหนีปีเก้ครับยังไงครับหนีได้ไหมครับท่านผู้ชมดูครับแม่ปีเก้กินวูดดูกินวูดครับเหมือนจะเล่นฝืนไปหน่อยครับลูกนี้สำหรับกินวูดนะครับ แม่พลาดจังหวะ จังหวะ โอกาสเล่นง่ายๆนะครับผมพลาดจังหวะไปเลยนะครับ แล้วบอลมาอยู่ที่เมสซี่ครับลูกนี้ยังไงครับท่านผู้ชมเหมือนจะสะดุดเล็กน้อยนะครับบอลยังอยู่ที่กรีซมันครับอยู่ที่บาร์เซโลนาครับลากิติดให้เดมเบเล่มาลูกนี้เดมเบเล่ไหลให้กรีซมันยิงลูกนี้ เหมือนเบาแล้วหักข้อไปนิดนึงครับท่านผู้ชมโอ้โหจังหวะนี้ตรงนี้บอลอยู่ที่แมนยูครับ มาตินครับให้บูโน่ฟานเดสไปครับแล้วบูโน่คืนมา ตอนนี้ที่มาร์ซิยาลครับมาร์ซิยาลลูกนี้ให้กินวูดบูโน่เหมือนแหมจังหวะนี้ พลาดไปเลยหรือเปล่าครับเหมือนแหมเหมือนจะพลาดในการจับบอลไหมครับแล้วยังอยู่ที่โอ้โหยันบิสก้าครับจอห์นนี่อาบาลูกนี้ล้มสไลด์ตัวได้ครับแล้วบอลกลับมาอยู่ที่เดมเบเล่พลิกลูกนี้ท่านผู้ชมดูครับโอ้โหเดมเบเล่ครับหนีลินเดเลิฟไปได้ครับแล้วลูกนี้ยังไงครับ มีมาติดเข้ามาแหมเข้ามา take ไว้ได้ครับอ้าวแล้วยังไงก็บอลยังเข้าทางเดมเบเล่อยู่ครับ ดูดินเดเลิฟยังไงครับดินเดเลิฟยังแย่งมาได้ครับออกบาร์ไหลให้วันบิสก้าลูกนี้ วันบิสก้าให้กินวูดครับกินวูดคืนไปที่วันบิสก้าแล้วให้มาที่รัดฟอร์ดรัดฟอร์ดไหลให้กินวูดลูกนี้มีลองเล่เข้ามา take อีกแล้วครับท่านผู้ชม บอลยังอยู่ที่บาร์เซโลนานะครับตอนนี้การครองบอลครับยังอยู่ที่บาร์เซโลนาเป็นส่วนใหญ่นะท่านผู้ชม มาดูครับจังหวะนี้มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมแล้วเหมือนเอ้า อาตูครับไหลมาก็ติดลินเดเลิฟและลินเดเลิฟก็จับบอลพลาดครับให้เดมเบเล่มาลูกนี้กรีซมันน์พลิกลูกนี้แล้วยังไงเหมือนจะฟาวล์เลยไหมครับโอ้โหกรรมการต้องเป่านะท่านผู้ชมน่าจะเป็นแม็กควายหรือเปล่าครับดูดูครับดูมาติดครับมาติดไม่นี่ครับแม็กควายต้องเข้ามาขอโทษกรีซมันน์นะท่านผู้ชม ลูกนี้เหมือนจะเตะเข้าไปที่ข้อเท้าหรือเปล่าครับเดี๋ยวเราต้องไปดูภาพช้านะครับ แหมจังหวะนี้ดูครับ กรีซมันน์แตะด้วยซ้ายกำลังจะไขว้ ลอดขาตัวเองครับโอ้โหแล้ว มา สกัดไว้ได้นะครับสำหรับแม็กควายครับแมนยูนะครับจะมีการเปลี่ยนตัวนะครับท่านผู้ชม เราต้องดูนะครับว่าจะเอาใครลงมาแทนครับ เอาเจมส์นะครับลงมาแทนมาร์ซิยาลครับท่านผู้ชม แล้วก็โอ้โหส่งมหาเทพลงมาแล้วครับส่งมาแทนบูโน่ฟาร์นันเดสครับสำหรับมหาเทพนะท่านผู้ชม แล้วก็เอามาต้าลงมาด้วยนะครับดูครับจะมีการสลับตำแหน่งนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราต้องไปดูครับว่า เกมจะเป็นลูกฟรีคิกของบาร์เซโลนานะครับนี่ครับเอามาซิยาวครับออกเอาเจมเข้ามานะครับผมแล้วก็เอาบูโน่ออกส่งมหาเทพลินการ์ดเข้ามาท่านผู้ชมแล้วลูกนี้โอ้โหยังพูดไม่จบเลยครับ โอ้โหดูจังหวะนี้ดูเมสซี่ครับเล่นลูกนี้โอ้โหมหาเทพจริงครับต้องชมเลยครับลูกนี้จังหวะนี้ เป็นลูกคาดไม่ถึงนะครับแหม โอ้โหจังหวะนี้ ดูครับเมสซี่ไหลให้กรีซมันน์ลูกนี้แล้วยิงเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหจังหวะ โอ้โหสวยจริงๆครับดูครับแม็กควายยืนอยู่ตรงนั้นนะครับแต่กว่าจะเข้ามาถึงก็เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหจังหวะนี้ เอาละครับบาร์เซโลนาครับขึ้นนำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสองประตูต่อหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้เกมน่าจะมันนะครับตอนนี้ก็ส่งมาต้าลงมาแทนบูโน่ฟานเดสด้วยนะครับ นี่บอลอยู่ที่ลินการ์ดครับ ลินการ์ดให้พอลป็อกบาไป ป็อกบาให้มาร์คให้รัตฟอร์ดรัตฟอร์ดให้มาต้ามาต้าลูกนี้จะยิงแล้วยังไงครับเอ้า โอ้โหท่านผู้ชมแล้วจังหวะนี้นะครับโอ้โหมาต้านะครับไปทำฟาวล์ครับดูครับเจ้าตัวก็ ไม่ค่อยยอมรับการตัดสินเท่าไหร่นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราต้องไปดูจังหวะนะครับเหมือนจังหวะจะได้เปรียบแล้วนะครับแต่ไปทำโอ้โหดูครับมาต้าลูกนี้หนีจอห์นนี่อาบ้าไม่ได้ครับแล้วสไตเกนออกมาโอ้โหลูกนี้ลองเล่ครับโดนเต็มเต็มครับท่านผู้ชมดูครับ น่าจะเจ็บหรือเปล่านะครับสำหรับลองเล่นะท่านผู้ชม โอ้โหจังหวะนี้ไปกันใหญ่แล้วครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ตรงนี้บอลมาที่โรเบโต้ครับ ปีเก้ครับให้มาที่อาตูครับ อาตูให้อาตูโรวิดาลให้ กรีซมันน์ไหลกลับมาให้เมสซี่ครับเมสซี่ยังไงครับรอจังหวะแล้วเปิดให้กรีซมันน์ลูกนี้ลินเดเลิฟครับเข้ามาดักไว้ได้ท่านผู้ชมแล้วบอลยังอยู่ที่บาร์เซโลนาครับบอลอยู่ที่ อัลตูโรวีดาวยิงอ่ะแล้วบอลหมุนไปเข้าทางกรีซมันน์ครับลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหสามประตูต่อหนึ่งครับท่านผู้ชม โอ้โหดูการประสานงานของบาร์ซ่าครับรู้สึกว่าครึ่งหลังนี่บาร์ซ่าจะบุกหนักนะท่านผู้ชมจะบุกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างหนักครับเป็นแฮตทริกที่สามของกรีซมันน์นะครับสำหรับเกมนี้ฟอร์มฮอตจริงๆครับท่านผู้ชมโอ้โหฟอร์มแบบนี้ต้องทำให้ซัวเรสต้องนั่งมานั่งสำรองแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้โหดูครับจังหวะนี้ ครับแล้วมาติกได้บอลมาครับบอลนี้อยู่ที่แมนยูครับมาให้มาต้าครับ ให้ที่ลินการ์ดลินการ์ดให้พอปอกบาแล้วไหลให้มาต้าตรงนี้ก็ติดอาตุยครับ เดเมเล่ครับไหลมาก็ติดลินการ์ดครับลินการ์ดให้ลัฟฟอร์ดมาลูกนี้ส่งให้เดนนี่เจมส์แล้วเจ้าไหลแม่เดนนี่เจมส์ครับไปไหลผิดจังหวะเอาแล้วจังหวะนี้มาต้าให้มาโอ้โหเมียตุโรวีดาวดักได้แล้วเปิดทิ้งไปลูกนี้โอ้โหเห็นว่าจบเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับเกมนี้บาร์เซโลนานะครับชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับก็ยังไงก็ต้องฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าอยากดูคลิปไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ